สวัสดีพี่น้องป้องปายนี่วันนี้จะพามาชม ลิ้นมังกรค่ะ นี่จ้ากำลังออกดอก นี่จ้านี่จ้าเคยเห็นไหมจ้าไม้ประดับไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ นี่จ้า ออกดอกเต็มเลย เห็นไหมจ้านั่นจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็นี่ นี่คือยังไม่บานนะคะเพิ่งจะออกนะจ๊ะ โอ้เยอะแยะเลยพี่น้อง เยอะแยะมากมาย นี่ค่ะ เห็นไหม ออกเยอะมาก พามาชมนะคะ นี่จ้า นี่อีกอันนึงจ้านู่นนะ นี่ สวยงาม ลิ้นมังกร เป็นไม้ที่ คนนิยมปลูกมากนะคะ อยู่ตาม ปลูกในกระถางในบ้านก็ได้นะคะ เนี่ยใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ช่อนี้สวยมาก มันเป็นหน้าของมันมั้งถึงได้ออกเยอะขนาดนี้เนาะ ว่านหางจระเข้ อันนี้ก็ออกดอกไปแล้วนะคะ หนาวมากเลย ลมเย็นเย็น <laughs> ลายเหมือนมังกรจริงด้วยนะ โอเคจ้า บ๊ายบาย ไปแล้ว สวัสดีนะคะ พามาชม ไม้ประดับไม้มงคล